ตอนนี้ทั้งสามปัจจัยเนี่ยมาร่วมกันเลย คือทั้งรถยนต์ แล้วก็ทั้งการเผาแล้วก็สภาพอากาศปิดนะครับถ้าดูเนี่ย ไอ้รูปทางด้านซ้ายมือเนี่ยคืออัตราการระบายอากาศนะฮะ ก็วันที่หก เจ็ด แปด เก้าจะเห็นว่าอันนี้จากกรมอุตุอัตราการระบายอากาศเนี่ยต่ำ ตัวฝาชีที่ครอบเนี่ยลงต่ำกว่า สองพัน ไอ้อัตราการการระบายเนี่ยน้อยกว่า สองพัน ตารางเมตรต่อวินาที นะก็จะไปไปถึงวันที่เก้า วันที่สิบก็จะสถานการณ์ดีขึ้นนะพรุ่งนี้น่าจะดีขึ้นนะ พรุ่งนี้แล้วก็วันเด็กเนี่ยก็น่าจะดีเลย แล้ววันวันอาทิตย์ก็จะ แย่ลงนิดนึงจากนั้นก็จะกลับมาอีกวันที่สิบสามอะไรเงี้ยนะครับอันนี้ก็เรื่องหนึ่งคือเรื่องสภาพความกดอากาศ ซึ่งก็วันนี้ก็จะยังแย่อยู่นะแล้วก็จะค่อยๆดีขึ้นพรุ่งนี้แล้วก็มะรืนนี้อันหนึ่งที่น่าเป็นห่วงคือเรื่องจุดฮอตสปอตนะฮะทางขวามือเนี่ยก็คือ ตัวที่มีการเผา เราเห็นเลยว่าตอนนี้มีการเผา ในหลายจุดมากขึ้น จำนวนตัวเลขเนี่ยคิดว่าเพิ่มขึ้นนะฮะถ้าเราดูภาคกลางภาคตะวันออกเนี่ยเทียบกันปีต่อปีเนี่ย นะครับมีจุดฮอตสปอตเพิ่มขึ้น อันนี้คือเทียบปีต่อปีหรือว่าเทียบยังไงปีต่อปีนะปีนี้ปีที่แล้วเนี่ยฮอตสปอตเพิ่มขึ้น สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ของประเทศไทยนะของเพื่อนบ้านเราเนี่ยเพิ่มขึ้น สิบหกเปอร์เซ็นต์ เลย ซึ่งอันนี้ก็เป็นปัจจัยหนึ่งเพราะว่าลมเนี่ยมาจากตะวันออกแล้วตะวันออกเฉียงเหนือด้วย นั่นก็จะทำให้ มีส่วนหนึ่งที่พัดพาฝุ่นเข้ามาในกรุงเทพมหานครซึ่งนี่เป็นตัวหนึ่งที่ ลำบากของเราเองเนี่ยฮอตสปอตในกรุงเทพเนี่ยแทบไม่มีเลยมั้งผมว่าในช่วงที่เรามอนิเตอร์มาตั้งแต่เดือนที่แล้วกับต้นปีนี้แทบไม่มีเลย นะ แต่ว่าอันนี้ก็คือปัญหาที่น่าจะเป็นตัวสำคัญเพราะฉะนั้นในช่วงนี้คงต้องระมัดระวัง เรื่องการออกสู่ในพื้นที่โล่งแจ้งโดยเฉพาะกลุ่มเปราะบางนะผู้สูงอายุแล้วก็เด็กต่างๆนะครับอ่ะต่อเลยครับ โอเคนะก็อย่างที่บอกว่าความร่วมมือถามว่าแต่ละคนทำอะไรได้ไหมผมเชื่อว่า คนที่ใช้รถยนต์ก็ต้องไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเปลี่ยนไส้กรองนะถึงแม้ว่ารถเราจะไม่ได้ปล่อยควันดำ ก็ยังปล่อย พี เอ็ม สองจุดห้า มาถ้าเกิดเราสามารถไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเปลี่ยนไส้กรองได้เนี่ยเราจะลด ปริมาณฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ไปได้เกือบครึ่งเลย